ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะยายเตื่อยพามาตำส้มมะยมกินลิ้นเท้งๆ เนาะ อันดับแรกเฮาก็เสิมะขิดก่อนเนาะ เบิ่งครกเด้อ มีคักครกมา เป็นครกก่อน ครกใหม่ๆ ก็มีนะ แต่มีไซส์ มักใช้ครกหน่วยนี้ ครกโบราณ ตำส้มมะยมแซ่บ เสิมะขิดเนาะ เสิสองสามหน่วยพอ ย่านเผ็ด ขี้เหียมันน่ะแซ่บตูด ตำมะขิดเรียบร้อย แล้วก็มะยมเสิเนาะ มะยมเก็บไว้หลายมื้อ โคตรส้มเลยเนาะ มันก็ยอกเนาะ ยอกพอมันแตะ มาเด้อ เพื่อเยอะกะพอได้ไปนั่งเป็นหมู่เดียวห้องน้ำ น้ำลายแตะ มาซื้ออีก แห้งเตยแห้ง ถือกินมะยมมาห้อย น้ำลายทั้งนั้น น้ำลายกะเฮียเนาะ
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เช็ดน้ำลายก่อน มันละเหละ
หมูยอ
อุ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง จักหน่อยเนาะ
คนกระโดด คนกระโดด
คนเยอะก็มาเด้อ พิกัดแพร่ พิกัดจังหวัดแพร่ ยายเตื่อยอยู่แพร่ มากรีดยางอยู่แพร่ มื้อนี้ฝนตก มีเอสเฟอร์ ตำมะยม มะยม มะยม มะยมค่ะ มะยม พอแล้ว ตำหลายๆ มันละขี้เห เสร็จแล้วเฮาก็เสิผงชูรส พอ เสิร์ฟน้อยแซ่บน้อย เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย เสิร์ฟน้ำปลา เสิร์ฟหลายเค็ม เสิร์ฟปลาแดก ปลาแดกตอนน้องเอ้ย มาจากมุกดาหารโดยเฉพาะเลยปลาแดกตอน ปลาแดกยายวัน เอามาเฮือลูกไหม ลังบากง่ายนึง เอาลูก ย่านลูกไม่ได้กิน เสิร์ฟตอนน่ะ มึงเด้อ มึงตอนปลาแดก
อะไรใส่ตอนเนี่ย
ตอนปลาแดก
ใส่คิวเลย
เสิร์ฟตอนมัน น้ำมัน โอ้ บาดนี้ละ ทั้งแซ่บทั้งโน่ ทั้งโน่ทั้งแซ่บเลย เบิ่งเด้อ ครกตำมะยมก็พอเนาะ นะ นี่เตยไม่ต้องเบิ่งดอก ขี้ร้าย ปากกะห้อย เตยกะเตย
ยายเตื่อยชาแนล
ยายเตื่อยชาแนล ลูกชายวะ ยายเตื่อยชาแนล โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อย่าลืมกดซับสไครบ์และกดกระดิ่งด้วย
ย้อนไป
อย่าลืมกดถูกใจ ติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ
อย่าลืมเคาะระฆังด้วย
อย่าลืมเคาะระฆัง ไม่ใช่วะ เคาะระฆังเพิ่นแน่เด้อ น้ำเคิ่งครกนึง แซ่บอยู่วะ ซิมก่อน ซิม
10 ปีนะ นานนะ นี่มันอายุเท่าไหร่ได้
เบิ่งนี่
ไม่ได้นะ
ซิมก่อน
22 23 เนี่ย 20 มันทำไปขี่รถใหญ่ได้แล้ว
สุดยอด โคตรส้มเลย เติมน้ำตาลนั่นเนาะ ส้ม มึงเอ้ย เพิ่นมีกินนำ ขี้เหียอยู่ผู้เดียวแล้วมื้อนี้นะ
ยังจำได้นะ แต่ว่าน่า 10 ปีแล้วนะ ตรงนี้เราวิ่งไปเลย
เติมน้ำตาล คน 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 ภาษาผู้ไทยว่าขะล่น ขะล่น ภาษาบ้านเจ้าฮ้องว่าเลยว่า มีจักเด้อ แต่ว่าขะล่น ผู้ไทยว่าขะล่น คนขะล่น มีตอนปลาแดะเด้อ ตอนปลาแดะ เพื่อจะซีปลาแดะก็มา ปลาแดะเยวัน สุดแซ่บ หมดจังหวัดมุกเด้อ ใครอยากกินปลาแดกนัว
โอ้เขาไปเล่นไฮโล
ไปซื้อที่บ้านยายวัน เดี๋ยววัดมุก ไปโลด รับรองว่าครบปีแน่นอนแต่ละถัง แซ่บทั้งแซ่บทั้งนัว เดี๋ยวเราพี่น้องเอ้ย พร้อมจะเสิร์ฟแล้วค่ะ นะคะ พร้อมจะเสิร์ฟนะคะพร้อมจะเสิร์ฟ
ผลไม้สด วิชาซาตอง
คลิปก่อนเสิร์ฟซื้อกามเหอะน้องสาวอะ ระวังนมเหี่ยวเหอะลบทิมซ้ำ ฮอดมีลงลงแล้วก็ลบ อย่าน้องสาวะ มาเด้อ นี่พี่น้องเนี่ย ตำมะยม เบิ่งชัดๆเลยอ่ะ กล้องมันก็เยอะโม่เนี่ยแต่ว่า ถ่ายมีค่อยเป็นเนาะ หัดไปตามธรรมชาติ ของคนความรู้ต่ำ กล้องโทรศัพท์เนาะ อือหือ อืม อืม อ่า ชมเด้อ อืม อืม อือหือ ส้มแฮง อย่าว่ากินอ่างเด้อไม่ได้กินอ่างเพ้อเด้อ เค็ดแฮว
เออ
แบบนี้ต้องเมาค้างเนาะ
ผมจำได้นะ
เมาค้างกินส้ม มันสิแซ่บนะ จิประเดะนำ ลงหน้าเท้งๆเนาะ กินข้าวเท้งแล้ว ไปหน้าแล้วมานั่งกินส้ม เฮ็ดงานแล้วเท้งๆงานก่อสร้าง พี่เตยเคยไปเอ็ดเอ็ดแล้วเท้งๆมาหาแต่ส้มกิน ส้มแฮะ ปลาแดะ ซีปลาแดะ นี่ฉันส้มแห้ง
อะไรวะ อะไรที่เป็นหอ
มื้อนี้ก็พามากินตำมะยมเนาะ เยอะเลาะไปที่เร็วมานี่อยู่เฮิน
เออมันคือของท่านตัว
ฝนตก ตำมะยมกินดิน คลิปนี้ก็มีพอเหรอ
บ้านเรามีเยอะ
พากินมะยม ตำส้ม สุดท้ายนี่กับ ห้องมากินตำมะยมเด้อค่ะ แล้วก็ ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ไปจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอตัวไปกินตำมะยมกัน ชมแห้ง สวัสดีค่ะ